ในตอนค่ำของฮาโลวีนทอมกับเอ็ดนอนหลับเป็นตายระหว่างที่แม่นั้นนั่งดูทีวีอยู่ มีโลลิเคาะประตูแล้วก็พูด trick or treat เป็ดปิดประตูแล้วกลับไปนางแต่ฉันในนั้นเด็กนั้นกับอยู่บนจอ ชิบหายแล้วไงน้ำใจคาไฟแดกกันโดนแม่เตาแตก เอ็ดวิ่งเร็วไปช่วยเพื่อนเขาไม่โดนแดงสิ่งที่มันอยู่ด้านล่างแม่แทงแต่เอ็ดกลับล้มลงไป เอ็ดหันเขาแล้วก็ลำดามึงเป็นเหี้ยอะไรว่าแมทประสาทเด็กไปแล้วเหรอนี่มึงโง่เหรอเอ็ดกูโดนสิงอยู่เนี่ยแมทจ้วงเข้าไปที่ตัวของเอ็ดแต่ช่วงยังดีไปโดนโคลาแทนเอ็ดวิ่งหนีไปหาชิโร่แมทหาไม่เจอแม้ว่าเขาพยายาม เอ็ดรู้สึกว่าจะปลอดภัยและฉันในนั้นเขาก็คิดออกมา เอ็ดเรียกอย่างกาเดอะแฟลตเอ็ดนั้นพุ่งตัวกับเสียงคำราม ได้ดูกันลูกผู้ชายแล้วด้นก็นั่งดูหัวเราะกันไปไปเอ่ยทอมมาห้ามเอาไว้กูจะนอนมึงเอ้ยไปเอากันเงียบๆที่อื่นดิเจ้าคอมเขาให้แรมอีกคนแต่พลังของเธอไม่ได้พ้นกับเขาและฉันทำทำปัจจุบันแล้วพูดกูไม่ชอบคนตองเว้ยจำทราบของแมนกับเอ็ดก็หายทำให้เขามาหันมามองมองนะทอมทำไมนายไม่โดนเธอก็คุมแหละเพราะกูเอาทอสคนเดียวเดียว ไอ้เหี้ย